สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ชิตากสิมาทายอ่ะ อ่ะท้องทุ่ง ยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ อ่าจากอากาศก็จะมาประมาณประมาณเท่านี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็มีเด็กน้อยมานำเนี่ยเนาะค่ะเนาะก็มีหมาน้อย หมาน้อยหมาใหญ่เนาะค่ะเนาะ อ่ะก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะขอบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตา อ่ะหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อาจารย์มาเบิ่งกันจ้าอีหลายอย่างไม่น้ำเห็นบ่น้ำมา
อุ้ม
<coughs> มาหน่อยอุ้มจังใด <coughs> อีแม่ถ่ายคลิปอยู่อีแม่อย่าหายอย่าหายอีแม่ว่าไหวแล้วอีแม่ไทยโอ้มีลูกหน่อยมานำอีก <coughs> หลานจ้ะหลาน อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ก่อน มุนินสวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดียกมือขึ้นก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ากลับกลับก่อนร้องเพลงกลับกลับก่อน
กับกับ
ไปอาบน้ำในคลองก่อน
เสือนั้นนั่งข้าง
ป้ากระจ้องได้มอง
จะตักน้ำมัน
เพราะในคลองมีหอยปูปลา
ข้างข้างหาปูปลา
<laughs> นี่เนาะค่ะเนาะขย้ำแรง จากอากาศมามาอากาศดีเนาะค่ะเนาะ คนมาน่ะ เพิ่นกับพากันหยอกกันเนาะค่ะนี่ ดำทมิน กับไอ้ด่างด่างไอ้ด่างใช่ไหมลูกชื่อด่างใช่ไหม ชื่อด่าง
มาหน่อย
มาหน่อยชื่อด่างบ่ลูก ชื่อด่างบ่ ก็จะ
เชียง
สิมีนกอ่ะกระย่างเนาะค่ะนกกระย่างบิน นกกระย่างบินเนาะ บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะสูบน้ำมาเนี่ยเนาะค่ะเพิ่นก็จะมีน้ำประมาณนี้เนาะค่ะเพิ่นสูบป่าแม่นบ่ล่ะ มูลีนมูลีนเมื่อวาน เมื่อวานเขาสูบปลาใช่ไหมลูก มันสูบปลาก็จะมีน้ำประมาณนี้เนาะค่ะ
จุบป่า
สูบปลานี่จุบปลาบ่จุบปลา แม่นบ่
จุบป่า จุบป่า
แล้วตะเวนกะ ผ้าที่กะจะสวยงามเนาะค่ะยามมื้อแลงเนี่ย สวยงาม สุกหน่อยบางไงอ่ะลองเพลงดูลูกลองเพลงให้ เอฟ ซี ฟังดู ลองเพลงอย่างไรครูสอนลองเพลงอย่าง
แต่มันมี
เออ ร้องเพลงว่าอะไรนะ
เรามันไม่ขี้ขา
เออเต่ามันมีชี้ขา และอะไรอีก
เรามันมีขี้ขาที่เรื่องไปหัวปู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 
โอ้โหครูไหนสอนครูไหนสอน
คุณเนียง
ครูเนียงที่ที่ทักหนูที่ตลาดใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะอ่ะเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะถ่ายถ่ายไม่ใช่เดี๋ยวจะถ่ายถ่ายถ่ายเข้า
ใช่
<laughs> อุ้มแน่ อันนี้เพื่อนก็จะสูบปลาก็จะมีน้ำประมาณนี้นะคะเพื่อนสูบจากสระมาเนาะค่ะ สระตรงนู้น คุณมีนก นกกระยาง นกอะไรนะนกอะไรนะ
นกกระนาง
นกกระยาง เอาเพลงกับกาบก่อนดิ
กาบกาบ
ไปอาบน้ำในคลองก่อน
เดี๋ยวอันนั้นยังคัง
ปลากระจ่องแลมอง
แต่ละมัง
เพราะในคลองมีหอยปูปลา
ในคลองมีหอยปูปลา
กาบกาบ
กาบกาบ
<laughs> ร้านหน่อยเนาะพี่น้องร้านหน่อย ร้าน หนูชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไร
มุนิน
มุนินนามสกุล โมลุย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นซักเนาะค่ะเพิ่นปลูก ต้นซัก มันก็จะเอาอ่ะ อ่ะหญ้าเนาะเพื่อความชุ่มชื่นเนาะค่ะเนาะ ตะเวียนก็งามงามเลยพี่น้อง นั่นไปไหนนะนั่นไปไหนเนี่ยมันจะปลูกต้นซักเนาะค่ะเนาะต้นซักเนี่ยนะโอ้ยแม่ปวดแขนลูก
นู่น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 ปลากระเดา
ในผักกระเดานี่ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะค่ะทุ่งนา แซกเอ้ยสเจ้าสองตัวไปไหน มานี่เร็วดำทมินมานี่เร็ว มานี่เร็ว บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ ยามแลง ไอ้ไม่ชิตากะใส่ชีวิตอยู่นี่แหละเนาะ กะมาเบิ่งแม่แขเนาะค่ะเพิ่นกะ ย่างบ่ได้ กะนี่ตนผู้เฒ่าเนาะค่ะย่างบ่ได้กะ มาอะ เบิ่งน้องมุนินน้ำแล้วกะมาล้างถ้วยล้างซ้ำแล้วกะมา จูงเพิ่นเขาของนมของน้ำเนาะค่ะเนาะเพิ่น อ่าเส้นเพิ่นยึดย่างบ่ค่อยถนัดเนาะค่ะเนาะต้องใส่ที่เท้าเดินเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเฮาเอาบุญไปอีกทางนึงเนาะค่ะเนาะ ถึงจะไม่ใช่ญาติโดยตรงแต่ก็เป็นเพื่อนร่วมโลกเนาะค่ะเนาะ ต้องให้ความเมตตาเนาะค่ะเนาะ
หนูอยากไปนู่น
โอ้ยแม่ก็ปวดแขนลูกแม่ไปบ่ได้
ไปได้
อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้าน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะอ่ะอย่าดีมีแห้งซื้อผูซื้อคนนะคะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำเลยๆขอกล่าวเข้ามาสวัสดีจ้า